ครับท่านผู้ชมวันนี้เรามากันที่นะครับ จังหวัดที่มีความน่าสนใจมากๆจังหวัดหนึ่งนะครับ เป็นจังหวัดที่มี ทั้งศิลปะนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติอันสวยงามนะครับ จังหวัดนั้นคือนะครับหลายๆท่านต้องทราบแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเห็นรูปปั้นพ่อขุนแมงรายหลายๆท่านก็จะทราบแล้วใช่ไหมครับจังหวัดสูงสุดของประเทศไทยคือจังหวัดเชียงรายนั่นเอง จังหวัดเชียงรายเองถือเป็นจังหวัดที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ เช่นภูชี้ฟ้าภูชี้ดาวนะฮะและที่ท่องเที่ยวนะครับสถาปัตยกรรมมากมาย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วัดล่องขุนของท่านอาจารย์เฉลิมชัย ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกนะครับเป็นวัดที่มีความสวยงามมากอยู่เช่นกัน ลองไปเยี่ยมชมดูนะถ้าเกิดใครที่มาจังหวัดเชียงรายแล้วเนี่ยนะห้ามพลาดนะครับสถาปัตยกรรมของวัดวาอารามต่างๆนะฮะท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้นะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสแล้วก็รีวิวนะครับร้านเครื่องสำอางที่ถูกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับในเชียงรายเราก็ว่ากันได้นะครับอ่ะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามผมมาเราไปเยี่ยมชมกันโอเคครับไปด้วยกันครับไปโอเคครับ
ค่ะ เราจะมาไวไปไวนิดหนึ่งสามมา
1 4 3
อ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้โชคดีด้วย คนแล้วคนอีกคนอีกคนอีก
คนก่อนคนก่อน
ช่วยพี่ต่ายด้วย อ่ะปรบมือแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะ นี่ถ่ายรูปให้เพื่อนด้วยสิ เพื่อนอยู่ไหน
เอาถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อยนะล่ะเพื่อนก็ตื่นเต้น
กล้องนี้กล้องนี้
ลืมถ่ายรูปเอาเราขยับมาหน้าหน่อยเดี๋ยว
ประทับใจและก็กำลังใจที่มีให้กันวันนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศตรงนี้จะเป็นพื้นที่เล็กๆ คราวหน้าจะได้กลับมาแบบคอนเสิร์ตเต็มโชว์มากกว่านี้
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาถึงณสถานที่ที่เราจะพาไปทัวร์กันแล้วนะครับนั่นคือร้านเครื่องสำอางนะครับซูมิคอสเมติกนั่นเองนะครับอยู่ที่หน้าตลาดเทศบาล1นะครับหรือคนเชียงรายทราบกันในส่วนของกาดหลวงนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพากันไปดูว่าความน่าสนใจของช็อป cosmetic shop เนี้ยนะครับเป็นยังไงมีรายการอะไรบ้างมีโปรโมชั่นอะไรนะครับและทำไมนะครับคุณควรมาที่ร้านเครื่องสำอางซูมินี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่านะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างตามมาครับท่านผู้ชม เลยครับผม เข้ามาก็จะเจอในเรื่องของนะฮะการรักษาความ ปลอดภัยในเรื่องของโรคโควิดนั่นเองนะครับ ทุกท่านก็ต้องสแกนนะครับ ข้างหน้าเลยนะครับแนะนำในส่วนของ Contact Lens นะฮะ Contact Lens ที่นี่นะครับจะมีหลากหลายสีนะครับซึ่งเป็นแฟชั่นนะแล้วก็จะ มีหลายสไตล์นะครับให้เลือกมากมายเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับผม ต่อมานะครับต่อมาสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยสินค้าพวกนี้ฮะจะออกได้เร็วมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่นะครับบริเวณนี้นะครับจะมาเจอเรื่องของ แบบชนิดซองนะซึ่งมีหลากหลายมากนะครับสามารถที่จะ เลือกผลิตภัณฑ์ได้ในส่วนของ รักษาสิวนะครับ หรือนะครับทำให้บำรุงผิวขาวใสที่นี่เลยครับแบบประหยัดนะครับสามารถที่จะเรียกได้มากมายเลยนะครับแม้กระทั่งมาร์กหน้าเนาะของเราก็มี มากมายหลากหลายนะครับแล้วแต่คุณสมบัตินะครับตั้งแต่ว่านะครับ หน้าผิวนะผิวสวยนะครับผิวขาวนะครับลดรอยเหี่ยวย่นพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะมาพังนี้ครับผม ในส่วนของ modern นะครับ Smooth E นะครับเราก็มีนะครับ แล้วก็นะฮะรับรองว่าราคาเนี่ยนะครับ ท่านจะหาจากที่อื่นเนี่ยนะครับรับรองว่าราคาเป็นราคาที่เราเสนอให้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วในส่วนของน้ำหอมนะนี่กำลังมาแรงเลยนะครับคือ ในส่วนของ น้ำหอมแบรนด์นะครับมาดามฟินนะครับที่เป็นที่รู้จักกันดีนะฮะมากมายนะครับเรามีครบทุกกลิ่นนะครับทุกสีในราคาบอกเลยว่านะครับ นะท่านต้องพอใจแน่นอน โอเคนะครับมาฝั่งนี้นะครับสิ่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของสินค้าที่นะครับยอดฮิตนะนิยมต่างๆนานาบอกเลยครับว่าถ้าเกิดท่านมาที่สาขาหรือช็อปเนี้ยนะครับซูมิคอสเมติกท่านจะได้ทุกอย่างนะครับที่คุณตามหาแน่นอนโอเคนะครับมาในส่วนของสินค้าหลากหลายนะในฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สินค้า บริโภคนะครับหรือว่าเครื่องสำอางที่เราทราบกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของนะฮะมีมิสทีนมีคิวเพรสนะครับมี บิโอเล่นะครับนะต่างๆนานาที่นิยมใช้กันนะครับ โอเคครับ และนอกจากนะครับ เครื่องสำอางนะครับที่ใช้สำหรับบำรุงผิวเนี่ยอย่างอุปกรณ์เราก็มีหลากหลายนะครับอุปกรณ์เนี่ยนะก็จะเป็นสินค้าที่รับรองราคาเนี่ยนะครับถูกแน่นอนและที่สำคัญคุณภาพดีนะคุณภาพดีไม่พอครับนะครับ มีหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะหาอุปกรณ์ชนิดไหนนะครับควรจะมีที่ร้านนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมนะผมอยากจะนำเสนอนะครับสินค้าแบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้มีชื่อว่า Cathy Doll นะครับซึ่งราคาของเราบอกเลยว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเป็น Lip and Cheek นะครับคำว่า Lip and Cheek คืออะไรครับสามารถที่จะเป็นลิปสติกก็ได้หรือจะทำเป็นปัดแก้มก็ได้นะฮะสังเกตไหมครับว่า ลักษณะของสไตล์จะเป็นคล้ายๆของเกาหลี ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ก็ได้นะครับถ้าผู้หญิงใช้นะครับรับรองว่านะครับจะสวยเหมือนดาราเกาหลีถ้าผู้ชายใช้จะหน้าใสนะหน้าอ่อนนะครับเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นี่นะครับเราสนนราคาที่65 บาทแน่นอนครับ คุณไปเปรียบเทียบราคาเนาะ ข้างนอกเนี่ยนะฮะมีหลัก90นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยครับว่ามาที่นี่นะครับสินค้าหลากหลายนะฮะสินค้ามีความต้องการที่นะครับเหมาะกับคุณแน่นอน เอาละครับมาถึงมุมที่ท่านชายหลายๆคนนะรอคอยนะครับก็คือมุมของ men zone นั่นเองนะครับในส่วนของ men zone เนี่ยนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับนะครับ ผู้ชายสมัยใหม่นะฮะปัจจุบันนี้นะฮะผู้ชายหลายๆท่านนะครับก็ใส่ใจในเรื่องของ การดูแลสุขภาพนะในเรื่องของการบำรุงผิวนะก็จำเป็นนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับท่านผู้ชายเนี่ยก็จะมีความต้องการในตลาดมากขึ้นเราก็มีเช่นกันครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็น ท่านผู้ชายนะครับที่อยู่ในบริเวณนะครับหรือว่าอยู่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาเลือกซื้อนะครับนะในส่วนของสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นโฟมนะครับครีมบำรุงนะครับแม้กระทั่งโรลออนนะครับเรามีนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยรับรองว่านะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ และมาอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมที่หลายๆคนรอคอยนะครับบอกเลยว่า ทางร้านเรานะครับมีสินค้าที่คุณตามหาสินค้ากระแสสินค้ายอดนิยมนะครับเราก็มีครับในส่วนของหมวดกาแฟนะครับก็จะมีหลากหลายเลยนะครับบอกเลยว่านะครับมีทั้งกาแฟที่ช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับกาแฟที่ทำให้นะครับการสุขภาพนะครับดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคอกาแฟนะครับไม่ควรพลาดและนอกจากนั้นยังมีสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดนิยมมากมายไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของเซรั่มนัชชาทุกคนทราบอยู่ใช่ไหมฮะแน่นอนครับแล้วก็มีในส่วนของนี่เลยครับจัดโปรนะครับในส่วนของโกจิเบอรี่สลิมนะครับสินค้าที่นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ขายดีมากนะครับและในส่วนของนะครับต่อมาได้เลยครับก็จะเป็นในส่วนของโลชั่นนะครับ บำรุงไปด้วยแล้วก็กันแดดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับช็อปของเรานะนอกจากเป็นสินค้าทั่วไปที่เป็นที่นิยมแล้วยังเป็นสินค้ากระแสสินค้าตามเทรนด์นิยมนะครับมีแน่นอนครับรับรองว่าคุณจะได้สินค้าที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็นะครับนำเทรนด์ก่อนแน่นอนนะครับและในส่วนของต่อมาก็คือเรื่องของ หมวดของทำความสะอาดเช็ดความสะอาดเนี่ยสำลีกับผู้หญิงเป็นอะไรที่คู่กันนะครับเวลาที่ ผู้หญิงแต่งหน้านะครับหรือว่านะครับ เช็ดหน้าเนี่ยก็จำเป็นต้องมีนะครับเราก็มีหลากหลายการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแผ่นนะครับแบบกลมนะครับหรือว่าแบบมวนนะครับมีครบรับรองว่าราคานี่บอกเลยว่าถูกที่สุดครับ แล้วท่านผู้ชมครับเรามาอีกในมุมหนึ่งที่สาวๆก็นะครับหลายๆคนนะฮะก็มองหาสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ย้อมผมแฟชั่นนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบำรุงผมต่างๆเคราตินนะครับเรามีหลากหลายราคาหลากหลายคุณภาพนะครับ เลือกให้เหมาะกับนะคุณภาพหรือว่าเลือกให้เหมาะกับสไตล์ของคุณได้เลยนะครับมีมากมายไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของสีย้อมผมนะฮะหลากสีนะครับราคามีทุกราคานะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในเกี่ยวกับย้อมผมแล้วก็บำรุงผมไม่ว่าจะเป็นเคราตินหรือแม้กระทั่งอาหารเส้นผมต่างๆนานานี่ฮะ เรายังมีนะครับในส่วนของเจลนะครับหรือว่านะครับ ยาย้อมผมกัดสีผมต่างๆนานานะครับบอกเลยว่าเรามีครบนะฮะเกี่ยวกับเส้นผมมาที่นี่ที่เดียวครบจบนะครับแล้วมีมูสนะครับแล้วก็มีในส่วนของ บำรุงนะครับที่เป็นนะฮะสำคัญในการใช้ในการบำรุงเส้นผมหรือแม้กระทั่งขั้นตอนของการย้อมเส้นผมนะครับเรามีครบนะครับรับรองราคาเช่นเดิมครับคุ้มสุดๆแน่นอน แล้วนอกจากเครื่องสำอางแล้วนะครับของเราเองยังมีในหมวดของ consumer product คือ สินค้าที่ใช้อุปโภคบริโภคแต่ละวันนะฮะอย่างเช่นนะครับ พวกยาสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยครับเราจะมีหลากหลายแบรนด์นะครับมากมายแม้กระทั่งว่าน้ำยานะครับบ้วนปากก็มีนะครับนั้นส่วนของนะครับ พวกยาสระผมนะครับบำรุงผมอะไรพวกนี้เราก็มีเช่นกันนะครับรวมถึงนะครับมาทางนี้ครับ รวมถึงสบู่นะครับสบู่ต่างๆหมัก สบู่เรามีหลากหลายการใช้งานนะครับ หลากหลายคุณสมบัตินะฮะมีหลากหลายแบรนด์มากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาก็เลือกตามใจชอบเลยนะมีตั้งแต่นะครับหลักสิบนะจนถึงหลักร้อยนะครับผมแล้วมาดูในส่วนของนะครับ สบู่นะครับ มันก็มีทั้งสบู่เป็นก้อนสบู่เหลวนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับ น้ำยานะครับผ้านุ่มผงซักฟอกนะครับแล้วก็มีครบเลยนะครับ จริงๆแล้วนะในส่วนของ ช็อปเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีสินค้าที่หลากหลายมากๆ แล้วก็ครบตามความต้องการเลยนะครับ จะให้เราทัวร์ทั้งหมดเนี่ยรับรองเลยว่าต้องใช้เวลาเป็นวันๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อยากเรียนเชิญครับอยากเชิญชวนนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ในบริเวณนะครับ เข้ามาดูนะครับ เข้ามาหาสินค้าที่คุณตามหารับรองคุณจะเจอทั้งหมดที่นี่นะครับ และราคาแต่พวกผมย้ำอีกทีนะครับ ราคาเป็นราคาที่คุ้มค่าแน่นอนนะฮะแล้วก็นะครับประหยัดนะครับ ได้ที่ไหนราคาแบบไหนนะครับ มาดูที่นี่นะครับคุ้มแน่นอนนะครับ มาที่เดียวจบเลยนะครับ ครับอย่างโปรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะสินค้าเนี่ยครับก็คือเรื่องของทิชชู่ฆ่าเชื้อนะครับเป็นทิชชู่เปียกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้รายการซื้อ1นะครับคุณจะได้อีก1ไปเลยนะครับอันนี้ขนาดใหญ่นะครับใช้คุ้มนะครับเพราะว่ามันมี100ชีทหรือว่า100แผ่นนั่นเองซื้อ1แถม1ไปเลยนะครับในส่วนของโปรโมชั่นของร้านนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการเป็นสมาชิกซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษเข้าอีกขั้นหนึ่งนะครับ ทุกๆยอดสั่งซื้อเนี่ยนะครับสามารถที่สะสมแลกเป็นแต้มแลกเป็นคะแนน หรือแม้กระทั่งว่าแลกเป็นทองคำได้ด้วยนะครับ เพียงง่ายๆครับ เพียงคุณนะครับสแกน QR code ของแอปพลิเคชันตามนี้นะครับ และสแกนแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะครับ สามารถที่ได้รับสิทธิ์เป็นชิงโชคทองคำหรือของสัมมนาคุณได้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับสแกนไปเลยนะมาเป็นนะครับสมาชิกของเราเพื่อที่จะรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย ครับสำหรับเราก็เดินทัวร์มากพอสมควรนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดมากมายต่างๆนะครับ ถ้าคุณเข้ามาช็อปเนี่ยนะครับ นอกจากที่คุณจะได้สินค้าที่เป็นที่ต้องการแล้วหลากหลายและราคาโดนใจแล้วเนี่ยนะครับ คุณยังได้รับคำแนะนำที่นะ เหมาะสมกับสิ่งที่คุณตามหาด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันนะครับสำหรับคนที่ดูแลนะครับช็อปนี้นะครับ เชิญเลยครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะ
น้องเล้งนะคะ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับอ่ะครับ
สวัสดีค่ะน้องเล้งนะคะน้องเล็กประจำอยู่ ช็อปซูมี่คอสเมติกนะคะ
ครับ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่กาดหลวงนะคะในตัวเมืองเชียงรายเลยค่ะ
โอเคครับเนี่ยฮะอย่างที่บอกว่าน้องนะครับ พร้อมที่จะคอยให้บริการเนาะแล้วก็แนะนำนะฮะสินค้าที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
standby อยู่นี่อยู่แล้วนะครับ น้องน่ารักนะครับ อยากมาเจอนะฮะ ทีมงานที่นะครับให้คุณนะครับแนะนำได้ทั้งเรื่องของการใช้งานนะครับหรือนะครับในส่วนของสินค้าที่คุณตามหาได้เนี่ยฮะเรียนเชิญนะครับเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะนอกจากว่าสินค้าหลากหลายแล้วเนี่ยตอนนี้ ได้ยินมาว่ายังมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย
ใช่ค่ะ
ลองนะครับเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาดูโปรโมชั่นที่เราจัดเตรียมให้มีอะไรบ้างครับคร่าวๆได้เลยครับ
ค่ะณตอนนี้นะคะตัวโปรโมชั่นของทางร้านนะคะที่น่าสนใจก็คือจะเป็นตัวหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งในยุคนี้นะคะหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยค่ะทางร้านก็เลยได้จัดโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
ซื้อ1แถม1ในราคาเพียงกล่องละ55บาทค่ะจะได้ไป2กล่องเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีการ
ว้าว ว้าว
แถมสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วผมยังทราบมาว่า ทุกๆ1ยอดนะครับหลังจากที่คุณสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR code เนาะ เมื่อสแกน QR code สมัครแล้วเนี่ยนะครับทุกๆยอดสั่งซื้อสามารถสะสมแลกทองได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับแล้วก็ได้ของสัมมนาคุณทุกๆยอด300 500แล้วก็1,000ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอย่าลืมนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าต้องการนะครับ เข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่คุณภาพดีเหมาะสมและเจอ BA ที่น่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำได้ถูกต้องเนี่ยนะครับ เรียนเชิญมาที่นี่เลยเนาะอ่ะโอเคงั้นก็ขอบคุณน้องเล็กมากเลยนะครับแล้วก็นั่นก็อยู่ที่นี่แล้วก็คอยให้บริการเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องเล็กยินดีให้บริการทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ